บ่เป็นจังได๋เดจังหวะได้ป้าได้หากันนี่เนาะเป็นจังได๋เมียจักน้อยเป็นจังได๋เมียจักน้อยได้เออาันนี้มีย2คนนั่อื่เออๆน้อไมี2คนนี้เพิ่นบ่เห็นดีนําแล้วเพิ่นบ่อยู่เลยเนาะโดทางกาปาเจ้ากปาเลยบ่สนอีกบ่สนเออแลกมีคิดอยู่บ่ากลับนมาหาเรา บอบอกฮะบอบอกเหรอบอบอกเดอะภยันเมียเดี๋ยวจ่องนะเจ้าถ้ามป็นชองภยานเมียเออผู้ผู้หญิงฮันลูกก็เพราะไม่เจ้าเนาะจักปีแล้วนี่จักปีแล้วหาปีแล้วเออหาปีแล้วเนาะเอออ้าวลูกเป็นจักขวบเออเออทุกคนเลยสบายดีนอนทุกคน มืัอนี้เข้ากับในพามาเบาซูมาหาเมียเก่าเราเนาะกับลูกเราที่ว่าเราได้ปได้หางกันไปก่อนนานี้โดยแล้วก็มาเยี่ยมมาย่าเมียเก่าเราเลยเนาะโดยอันนั้นนั่งฮะกูใจเราติดแห้งกูใจีติดแห้งโดยเป็นเราได้โใจีติดแห้งอ๋ออันนั้นอยากอ้ายบออยากอ้ายเมียเก่าบ่ เเต็มไปไปเขาไปหาเพื he ่อนมาเขากลั er like ้นเล่ขาจ้ะฮะไม่ใช่วงเขาฟังนะเขาพร้อมกันแต่ว่าไปก่อนเด้วจอนะไปก่อนโดยโอ้ไปไปจดไปจะได้มาเด้อมาดิเออนี่างนี้เมียเพื่อนสบายดีสบายดีโอ้เมียเพื่อนจะจบก็ง่ายเด้อทุกคนให้ของเงินแม่น่ะจิ เออตำพอแล้วแม่ละเออเออตำพอเจ้าแล้วแม่สมบัติไปเห็ดย่างเจส่ะมาแม่เออแล้วเคินเออเอาไปจู๊กเคนเอาไว้เขาป้อนมาเจ้าเออบุณณีไปดึงเคนพ่อเราทุกคนเลยเออมามาิอ้าย่างเลยเออ ไปแล้วเว้ยโอ้ทุกคนเอ้ยตัวเคืนแห้งแล้วพุกเมียพ่อก็จบก็งามเด้อเล็กเเออสิเลอีกมานั่งมานั่งเออเป็นอะไรเจ้าอายมีเจ้าบ่บ่ได้อายเาบ่ได้อายดยมื้อนี้เฮาก็ได้พาบ่าวสุกมายมมายามลูก แล้วก็เมียเก่าเพลินเนาะที่ว่าได้ป้าได้๋ยหางก็ไปแล้วป้าเพลินมาหยิบมายามเป็นจงไดสบายดีอยู่บ่สบายดีอยู่เออสบายดีอยู่เนาะเอไปกินลรกไฟทางเลยเพลินพูดวล้วเออเป็นจงไดเจ้าสมอวะซีเก่งเฮะเขาดันเนาะเขาคลิ้นเนาะเหนื่อยจุเพลินโดยเมียเจ้ากัยังจบยังงามอยู่เนาะโดย เออถูกคนเลยมั้ยันเราวันนี้จมยังงามเนี่ยลูกลูกไส่เจ้าเบโซงนี่บ่เออลูกข้าปผูนีผู้นีลูกเจ้าผู้นีได้ส่ะผูนีลูกคอยลูกเพิ่นผัวใหม่โอ้ลูกเจ้าผัวใหม่เอาผัวใหม่ละเนาะในสามขบผัวใหม่แล้วได้ลูกหนึ่งคนจะมาบุนีเจ้ากินหอดลูกเจ้าบ่ฮะฮะกินทอดได้ลูกเขา ออคินฮอดลูกกินฮอดแม่แม่มันก็คินฮอดเออแม่มันก็คินฮอดเออเออลูกเจ้าคือสิดีใจเนาะเจ้ามาแย่ไมาย่มเจ้านั่งไก่ห่าดูนังเออแต่เห็นตอนไดกสิเอามาอยู่น้ำบ่เออพ่อพยูนี่แหละเปล่าพ่อพยูนี่้้าปได้ปเนหมูเนาะเออไปเมย์่นเลี้ยงโดนเออข่าวมันมาจากเมื่อมาจากเมื่อ จังเมียใหม่ไหมจังแม่ใหม่โอ <laughs> ยเอจังเลยมันไม่ยกมากหระเออเออบรน,นีสิขออนุญาตถามซื่อทามเสียงเมียเจ้าเนาะนะโดยเออซื่อจังได้เด่นน่องละซื่อเข็มซื่อเข็มเอเออายุจักปีสองแล้วเออสองปีและนะ้วเนาะแมนเฮอเดซังรอบครัวใหม่และนะ้วเนาะ แวเดือดลูคคนหนึงโอ้หันฮะมองไยั่วยอยนักยเคนยังคิร์มีอากาอีบ่เป็นงามเนง้ามไอซอกสาวอซอมนจยังกบยังงามนี่ยังสาวอยู่อหอนนะเออเด๋ยวออแล้วก็ พอทำอีกเนาะว่าเป็นยังไงเดจังหวะได้ป้าได้หากันนี่เนาะเป็นยังไงเมียกน้อยเป็นยังไงเมียกน้อยได้เออเอาเป็นยังไงเมียน้อยโดยเป็เมียสองคนนั่งเอ้ยเออเออโดยเป็เมียสองคนมานี่เพิ่นโมเห็นดีนั่แล้วเพิ่นโมยู่เลยเนาะโดยขางกลางกับป้าอือกับป้าจะกับป้าเลยมาซนอีก เออแล้วก็มีคิดอยู่บ่ว่าจะกลับคืนมาหาเราเขาบอกเขาบอกเขาบอกเด้ยพยันมี้เดี๋ยวชงนะเจ้าเจ้าองพยันมี้เออผู้นีิงฮันลูกกระเพวะไม่เจ้าเนาะจะปีแะไรนี่จะปีแล้วหาปีแล้วเออหาปีแล้วเนาะเออ อ้าวรูนจักขวดเออเออตะโคนเลยมาจักขวอะไรนะมาผมหนาพรอมตาพวกเจ้ากรทักทายกันนี่ตี้ทำไทยสบายดีบอสสิเขาข้าวบ้านบ้านอาสามินที่ไมนจักขวดมันกับโกมันไม่จักขวดเลยมันสิเป็นไดรกระทำแต่ว่าอดีตเมียเก่าเขาเขาบฮานนะใหาจักเมื่อไงนะเอย ข่าวไปซ้ายนางร่มกันก่อนเออเพิ่นกะมายามมายามเนี่ยเพิ่นกับลูกเพิ่นเนาะเถื่อไงมะข่าวเนี่ยเออกินหอดลูกเนาะเถื่อข่าวเมียเพิ่นกะยังจบยังงามยังเศร้าอยู่เออเป็นยังแง่ได้เมียแง่แน้วทุกคนเนาะสเปอร์เขาทิ้งกระโหลกเหรอขินหอดลูกบ่หรือขินหอดแม่ คิดเ่าม่ซ่องเหรอขี้เราซองเออเออแต่เขาก็นั่เขาขาบ้านเนี่ยเพิ่นบ้นเป็นอะไรกันเนี่ยโดนเลสิเป็นไดเนาะเนี่ยไอยู่ตีแเลมแต่้เอเสิเาลูกไปยู่น้ำอีกวะบอนังเอ้ยเอามายาเพิ่นมียามเพิ่นสิซื้อบอเมื่อบอ ป้าพยุนน่ะแม่ไปเออพอได้ให้แม่เพิ่นนีโม่เนาะโอยเอาเมื่อกันเป็นโม่กันต้อได้สองคนอยู่เลยเอาเมื่อเออเอาเมื่อเลาอยู่กั้าม่หวแถวกัะแหงดีบุ่นี่ไผ่ผูกไผ่ตีเออฝนหนาวคือเออมองไปยากหมาเออเจ้าก็ยังมีใหม่แล้วก็เอาใหม่โดยเอ่อถาว่าเจ้าไปอยากมากไก่ไงโดยเออ เอาหานั่นนครับฮะของไปจากหานั่นนะเออมากจะเป็นไรเนาะยำลูยำเต่าจ้างครอบครัวใหม่แล้วฮะเป็นงามเอองามกงเมียทั้งสองคนเจ้าวะสำคัญขนาดไหนสำคัญเออพวกนั้นนั้นเนี่ยเขาจองคนนั้นสำคัญกับเพื่อนคนหนึ่งโอ้ เจ้าก็ยังเอาเนาะเอาเลยหอยกระอย่างนั้นเลยเข่าไอ้เพิ่นได้ยินเพิ่นเสียใจอยู่ได้เจ้ากระไรเพิ่นบึ้งเจ้าบอกเฮ้ยเออขาเพิ่นแมวเพนเจ๊คือพอมัิ่นยังไงเจ๊คือพอเดี๋ไปนั่งพอเจ้าเด้อเอ็ดนั่นเลยมันกั้นตัวกับฟองเอออย่าไรคนเออกดเลโทษเลยมน้ำกันคู่มือคู่วันอยู่บ่

เอาัวใหม่แล้วเนาะในลูกหนึ่งมันกินหอเจ้าอมันยังเมื่อนเจ้าไปจักเออเอาบบดนี้กก็กลาบขลาเมื่อเบิร์ตทีเนาะเอย่มีการจากเมือแต่เฮิง์นแมเออเออแล้วก็เมื่อนะเมื่อไนมีโอกาสกับสิพาเพิรนไม่ย่ำไม่ย่ำอีกเนาะโดยสิพาเพิ่นมากมากก็มาตอนพวกเพิร์นวายูเลยเออ อย่าพ yeah, right. ัวพนอยู่ก um ับสิเป็นย uh ังสิเป็นได้เป็นบริวาร่ะไรตัวอะอย่าบริมือเข้ามาเออพัวโหดวะเออพัวโหดวะเอยพัวเก่ากัวใหม่อนิกันแล้วเนาะเออบริวารเอสเป็นได้มาอย่มายามลูกเออมือหนามือหน่อกันเอาลูกมาอยู่น้ำจึงมือซองมือแล้วมาซองมือหามแม่ไม เออมาเมียใหม่เออเมยใหม่ฮะผมยักยู่แล้วเออจะนอนจังเมื่อถามวันนั้นนะครับเอ๊ะที่พี่ไซล่ะพียักมือ